สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่นานาพยากรณ์ Channel นะคะ และนี่ก็เป็นคำทำนายของเดือนมิถุนายนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จะมีการเคลื่อนย้ายของดวงดาวทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันเลยนะคะ จะเป็นอะไรบ้างรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายของเดือนนี้นะคะ เพื่อนๆ นานาก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยทราบลัคนาที่แท้จริงของตัวเองนะคะ โดยลัคนาเนี่ยจะหาจากเวลาเกิดของท่านนะคะ ซึ่งคุณสามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ แอด ซินแสนะคะ Z I N Z A E มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็ใส่โค้ดเชิญ นานาที หรือว่า N A N A T นะคะ ใส่รายละเอียดให้ครบค่ะ วันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดและเวลาเกิดอย่าลืมนะคะ คุณก็จะทราบลัคนาที่แท้จริงของตัวเองนะคะ พอคุณทราบลัคนาที่แท้จริงแล้วเนี่ยคะ เราก็มาฟังคำทำนายเลยค่ะ จะเพิ่มความแม่นยำให้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็ ใครที่ทราบลัคนาตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีน เดือนนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณปังมากเรื่องเงินนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ เข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ แต่ก็มีเรื่องที่ต้องระวังนิดนึงนะคะ ตามภาษาเนาะ เพราะว่ามันคือ balance นะคะ มันคือสมดุลนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีเสียนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยบอกเลยว่าปังมากนะคะ เรามาเริ่มกันที่ดาวดวงแรกนะคะ ดาวพุธนะคะ หรือว่าดาวพระพุธนะคะ ย้ายวันที่ เจ็ด มิถุนายนค่ะ ดาวพระพุธเนี่ยเขาจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งสังคมนะคะ อยู่ในตำแหน่งสังคมนะคะ อยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ เอ่อ เขาเป็นเจ้าบ้านครอบครัวและคู่ครองของคุณนะคะ ซึ่งก็เป็นดาวที่ดีดวงหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณจะเป็นที่รู้จักนะคะของวงสังคมที่คุณอยู่เนี่ยมากขึ้นนะคะ คุณจะมีโอกาสได้พบปะผู้คนมากขึ้นนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะ ที่คุณจะได้สร้าง connection เพิ่มขึ้นนะคะ การสร้าง connection เพิ่มขึ้นก็หมายถึงโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอกาสมากขึ้นก็หมายถึงการสร้างเงินที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ เขาเป็นเจ้าบ้านครอบครัวและคู่ครองของคุณใช่ไหม เพราะว่าฉะนั้นช่วงนี้นะคะ คุณถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะไปไหนมาไหนกับสามีภรรยาของคุณอ่ะ จะสนิทสนมกันเป็นพิเศษเลยนะคะ เหมือนเพื่อนกันน่ะนะคะ จะคุยกันเข้าคอถูกคอดีเลยนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้เดินทางนะคะ ไปเที่ยวกับครอบครัวอาจจะมี Family Trip แบบนี้นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ คุณจะสนิทกับแฟนคุณมากขึ้นนะคะ แบบจะรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนกันเลยแบบนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่า เอ่อ พื้นรากฐานของความสุขนะคะ ก็มาจากความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรักนะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนด้วยจริงๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้อยากจะให้เพื่อนๆฟังดีๆนะคะ นั่นก็คือพระเกศค่ะ พระเกศจะย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งความเสียหายนะคะ ย้ายมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน อยู่ไปจนถึงวันที่ เก้า สิงหาคมเลย อย่าเพิ่งตกใจนะคะ คือพระเกศเนี่ยพอเขาย้ายเข้ามาในความเสียหายแล้วนะคะ จะเป็นช่วงที่ช่วงเนี้ย บาปบุญส่งผลแรง ส่งผลเร็ว ทำดีได้ดีเห็นผลเร็ว ทำบาปได้บาปเห็นผลเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณทำจิตใจให้ดี พยายามไม่ทำร้ายใครไม่คิดร้ายนะคะ ทำจิตใจให้สงบ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เป็นไปได้ขอให้ถือศีลเลยนะคะ อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ แล้วคุณจะดีนะคะ แล้วจะปลอดภัยนะคะ ถ้าเกิดว่า โอ๊ย ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า เอ้ย ถือศีลมันมากไป ไม่เป็นคนไม่สวดมนต์ ไม่สมา ไม่ทำสมาธิอะไรพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตามศรัทธา แต่ว่า ก็ เอ่อ แนะนำว่าให้ไปทำบุญหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าคุณไม่ชอบทำบุญนะคะ เรื่องเดียวเลยนะคะ ที่จำเป็นต้องทำก็คือ อย่าคิดร้ายกับใคร อย่าทำร้ายใคร อย่าเบียดเบียนใครแค่นี้นะคะ ก็ ก็โอเคแล้ว ก็ปลอดภัยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ พระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์จะย้ายวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งครอบครัวค่ะ แต่พระอาทิตย์เนี่ยนะคะ เขาเป็นเจ้าบ้านอุปสรรคค่ะ เขาจะอยู่ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความใจร้อนเป็นพิเศษ จะมีความเป็นผู้นำเป็นพิเศษเลยนะคะ มีเรื่องในละ ในที่มีเรื่องในครอบครัวที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะคะ แต่ก็ให้ระวังเรื่องขัดแย้งในครอบครัวด้วย เพราะว่าความเป็นผู้นำของคุณนะคะ อาจจะทำให้แบบ มีการ เอ่อ เถียงกันนิดหน่อยอะไรเงี้ย เกิดขึ้นในครอบครัวก็ให้ระวังตรงนี้นะคะ อย่าทะเลาะรุนแรงนะคะ หรือถ้าไม่ขัดแย้งกับคนในครอบครัวนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ที่จะขัดแย้งกับเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่า เอ่อ หนักนิดเบาหน่อยนะคะ ประนีประนอมได้ก็ให้ประนีประนอมนะคะ เราไม่สร้างศัตรูเพิ่มจะดีกว่านะคะ โอเคนะคะ เป็นคนเนี่ยไม่มี ไม่มีศัตรูอ่ะจะดีที่สุดนะคะ ไม่มีคนเกลียดจะดีที่สุด ต่อมาค่ะ ดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์จะย้ายวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะคะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งสังคมค่ะ เขาจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมเลยนะคะ ดาวพุธ เอ้ย ดาวศุกร์นะคะ ขออภัยค่ะ ดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าบ้านสังคมนะคะ แล้วก็จะเป็นเจ้าบ้านโรคภัยด้วยนะคะ พอเข้ามาอยู่ในตำแหน่งสังคมแล้วนะคะ ก็คือดาวพระศุกร์เข้าบ้านตัวเอง จะมีเพื่อนมากขึ้นนะคะ คุณจะเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้นนะคะ จะมีโอกาสได้รู้จักกับคนใหญ่คนโตนะคะ อันนี้เป็นเรื่องดีนะคะ มันเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยสร้าง connection ที่ดีนะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสสูงขึ้นนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้เจอคนแบบคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่มี back ดี หรือว่า connection ดีๆนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยเก็บ connection นี้ไว้นะคะ ทำ ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะ เอ่อให้โอกาสคุณหรือว่ามีโอกาสดีๆอะไรให้เขานึกถึงคุณในภายภาคหน้านะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ เนื่องจากที่ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าบ้านโรคภัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะ มีเกณฑ์ว่าคนที่คุณรู้จักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องคุณนะคนรอบตัวคุณนะคะ อาจจะป่วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้ลองถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อนๆดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ให้ดูแลกันให้ดีๆนะคะ ต่อมาค่ะ พระอังคารค่ะ โอ้โห อันนี้โฟกัสฟังดีๆเลยนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เพื่อนๆชาวมีน พระอังคารย้ายวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ และอยู่ไปจนถึงวันที่ เก้า สิงหาคมเลยนะคะ แล้วไม่พอนะคะ เข้ามาในตำแหน่งการเงินจ้าเพื่อนๆ แล้ว แล้วอะไรคะ แล้วพระอังคารเป็นเจ้าบ้านการเงินและความเจริญของคุณค่ะ โอ้โห แปลว่าอะไรคะ ช่วงนี้การเงินคุณจะมั่นคง ถ้าคุณขยัน ถ้าคุณลุยงานนะคะ ยิ่งขยันยิ่งมีรายได้เงินยิ่งเข้าเงินเข้ารัวเลย ช่วงนี้เป็นช่วงโกยนะ แล้วแบบเกือบสองเดือนเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นยินดีกับเพื่อนๆชาวมีนด้วยเลยนะคะ คือตอนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากต่างประเทศด้วยนะคะ คือเอาบอกเลย บอกง่ายๆเลยสรุปนะคะ เงินใช้ไม่ขาดมือ หมุนเงินเก่งเงินเข้ารัวๆ ถ้าทำดีๆ ตั้งใจดีๆนะ ลุยแบบเต็มที่นะ มีโอกาสตั้งตัวได้ให้มั่นคง มีโอกาสพลิกชีวิตกันเลยทีเดียว เออ แบบนั้นเลยนะคะ ก็ขอให้ ขอให้โชคดีแบบนั้นแล้วกัน แล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะ แบบนี่อ่านคำทำนายแล้วรู้สึกว่า โอ้โห ยินดีด้วยจริงๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ดาวดวงสุดท้ายนะคะ ที่จะย้ายนะคะ เข้ามา ในตำแหน่งครอบครัวนะคะ ก็คือดาวพุธนั่นเองนะคะ เขาเป็นเจ้าบ้านครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านคู่ครอง พอย้ายมาตำแหน่งครอบครัวแล้วก็แปลว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะ คือแบบว่า ช่วงปลายเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากๆสำหรับคุณนะ คุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ คือครอบครัวคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณแพลนว่าคุณจะซื้อ เอ่อ รถซื้อบ้านซื้อที่ดินนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเพิ่มพูนทรัพย์สินนะคะ เพิ่มความมั่นคงให้กับครอบครัวของคุณได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ เอ่อ คู่ครองของคุณเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณ คุณมีแฟนแล้วหรือคุณแต่งงานแล้วนะคะ ก็คือจะรักใคร่กลมเกลียวกันดีอบอุ่นเลยแหละนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณโสดนะคะ ก็เป็นไปได้ที่ว่าครอบครัวของคุณเนี่ยนะคะ อยากจะให้คุณน่ะเป็นฝั่งเป็นฝานะคะ อาจจะมีการแนะนำคนนั้นคนนี้ทาบทามคนหนุ่มโสดสาวโสดมาให้คุณนะคะ ก็ ก็คือถ้าเกิดว่าถูกใจก็ลองคบลองดูหากันไปนะคะ ก็ อืม ก็เป็นข่าวดีอีกเรื่องนึงเหมือนกันนะ สรุปเลยนะคะว่าชาวลัคนาราศีมีนเดือนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ แม่หมอนานายังไม่ตรงนะ เราเป็นลัคนามีนแต่ยังไม่ตรงนะคะ นั่นก็มันนั่นก็เป็นเพราะว่านะคะ การดูดวงโดยรวมแบบนี้มันไม่สามารถที่จะดูเฉพาะเจาะจงแล้วให้ตรงกับคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันเป็นมันเป็นแบบว่าการอ่านดวงชะตาแบบคร่าวๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูดวงแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ ให้แอดไลน์เข้าไปที่สินแสนะคะ ที่นานาได้ให้ไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดให้ครบค่ะ คุณก็จะได้ดูดวงแบบเฉพาะเจาะจงของคุณเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ายังไม่สะใจนะคะ ดูในแอปยังไม่สะใจนะ ก็ติดต่อนานามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนจะพบแต่ความสำเร็จ เจอแต่เรื่องดีๆนะคะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ความรักราบรื่นหวานชื่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ